ันเป็นงวัวน้อยที่เข้าได้ถ่ายให้เบิงเงินเราเพี่น้นนะอะบรรยากาศการกะเกียมงานเนาะนะอนบอหอนนะ อ,อ,อนนะลาวทักไทยสบายดีแล้วกสวัสดีพ่อแม่ไอ้เอ้ยน้องทางสองฟังลาวไทยสุขูสุคนเ <c oughs> มื่อนี้กามาพบมาพ่อกับเบวเบซีลอยเซนเกาเซนเคยพี่น้องและตอนนี้เขาอยู่ในซองสั่งรถจักรมากเกษตรอันนี้กาเป็นมือทีซองเลวพี่น้องเนาะ ที่เฮากะเตรียมงานแต่งของเบอลลีกนะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮากำลังเตรียมสถานที่นี่กะเคยพี่น้องเคยใหญ่กำลังงานขุดสถานที่บอลเฮาทีควงงัวหรือเผางัวพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศเหมกันกับมือทีชองพี่น้องเนาะทางด้านหน้าเคยใหญ่ในพี่น้องเนาะกำลังงานขุดคุมบอลทีเผางัวหรือว่าควงงัวเนาะเฮาฮันเฮาฮันเคยเคยล่าคือเฮานี่บ่เผาเห็นยัง เคยละเคยร้อยเขานอกงัวทีสีคัวนี่ะเพียน้องเนาะเอามาเมื่อวานนี่แหละพี่น้องกะงัวน้อยสรุปมีสามตัวเนาะเมื่อนี้อาจจะปินงัวน้อยพี่น้องกะเกียมงานอากาอ่าเมินหรือว่าคัดเคียงแล้วด้วเพี่น้องเนาะทีชี้ใ่ในงาน อันนี้กายู่เฮือนจะเบาเนาะอยู่เฮือนจะซาวกากาเกมต่างหากอันนี้กากำลังสีเอาโต๊ะเอาตั้งมานะพี่น้องเนาะมาลงใส่เดินนี่ตล้วนี้กาเกมไปก่อนพี่น้องเกมโตเกมโตเนา งานเนาะอ่ะาเผางัวคววงัว,ว,งวมือนี้ก็เป็นมือตั้งเนาะมือที่สองก็อบอกไปเป็นเองอันนั้นก็เป็นงัวน้อยที่เข้า้ถ่ายให้เบิกเงินเราะพี่งน้องเนาะบรรยากาศการกะเกียมงานเนาะ ยี่บ <ừ, whatever S 1> ้านตอนน้ก็ซอยหัวหอมนะอันนี้พีองเนาะอันนี้กาตกอะช่วงแรงๆเนาะก็เริ่มมาเผางวน้อยพี่น้องอาจืดหนาผู้เย็นไหมเนาะหอมหนาวคืน มาจากบาทจากไรพี่น้องอาบุกหนึ่งก่อนนาสิเผางอหน่อยแล้วาสิหมอมย่อได้คนน่ะแล้วมันจะไหม้เมื่อไหร่นาง โอเคอันนี้เผาอะงอหน่อยนิดน,น,นึงเนาะเกือบนางนางใหม่เบิดโอเคเกียมมาขูดไปเนาะเกียมครัวบ,บอฮอนนะบอฮอนนะเออบอฮอนนะ

อ่อขั้ตอนการควอนพี่น้องเนะมวยชีจับก็จับบ่ไดเอ๊ะองลองเลยด้องลยดูแล้วอะลงอ่างแล้วปุะน้รโอ้สีพอดีครับ